ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอข่าวสารดีๆ นะครับ สำหรับมืออาชีพทั่วไปนะ สู่ความสำเร็จนะ ใช้ประกอบอาชีพได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงโคกระบือ เป็ด นก ห่าน แพะ แกะ หรือสุนัขนะครับ สัตว์เลี้ยงต่างๆ พวกปลา พวกกุ้งต่างๆ นะครับ ถ้าท่านรู้จริงนะครับ ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นมืออาชีพ แต่วันนี้ผมนำสาระดีๆ เกี่ยวกับไก่นะครับ ในการเพาะเลี้ยงไก่ แล้วก็การเลี้ยงไก่ไปสอบนะครับ โปรดแสดงความคิดเห็น ถ้าชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผม อ.ชัย ไผ่ตัน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องมืออาชีพสำหรับคนที่เพาะเลี้ยงไก่ และก็มืออาชีพสำหรับคนที่เลี้ยงไก่ไปทดสอบ ว่าทำไมถึงเป็นมืออาชีพ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดต่อไปนี้นะครับ ครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาเข้าสู่การเพาะเลี้ยงไก่แบบมืออาชีพ และการเลี้ยงไก่ทำตัวนะ เพื่อไปทดสอบแบบมืออาชีพ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ นะครับ คำว่ามืออาชีพมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะทำอาหารนะ ทำอาหารนี่รสชาติคงที่เหมือนเดิม ทำกี่ครั้งกี่ครั้งนะ รสชาติอร่อยเหมือนเดิม เรียกว่ามืออาชีพ ไม่ว่าคนที่ขายหมู เวลาเขาซื้อหมูมา เขาบอกว่าเอา 1 โลนะ ก็เอาหั่นออกมาชั่งกิโล ก็เป๊ะ 1 โล คือทำซ้ำๆ ประจำ ทำจนชิน แล้วก็เหมือนเดิม เป็นมืออาชีพ ถึงจะเพี้ยนได้ก็นิดๆ เล็กๆ น้อยๆ นะฮะ มืออาชีพ หรือจะเป็นพวกเลี้ยงนกนะ เลี้ยงนกนี่ มืออาชีพเขาเลี้ยง เพาะเลี้ยง แล้วก็ไม่ตุย เพาะมาไม่ตุย โตมาก็สวย ขนสวย ไม่ว่าจะเพาะเลี้ยงสุนัข มืออาชีพนี่ เพาะมาลูกออกมาก็สวย เขารู้ว่าพันธุ์แท้พันธุ์อะไรนี่เขารู้หมด ความรู้เขามีพื้นฐาน ไม่ว่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งก็แล้วแต่ ที่ผมยกตัวอย่างมา คือคนที่มีความรู้ รู้จริง แล้วทำซ้ำๆ กี่เดือนกี่ปี ไม่รู้กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม ได้มาตรฐาน คือมืออาชีพ คำว่ามืออาชีพนี่ไม่จำเป็นต้องคนที่ทำประสบความสำเร็จที่มาพูดต้องใส่สูทผูกไท ไม่ใช่ การที่นำความจริงมาเล่าสู่กันฟังแล้วปฏิบัติตาม แล้วได้ออกมาเป๊ะเหมือนคนที่พูด นั่นคือมืออาชีพ เหมือนคนที่ทำอาหารนะ ทำหมูกรอบแบบนี้ทำไม่เป็นจอใน Google แล้วก็ดูคนที่มืออาชีพเขามาถ่ายทอด การทำหมูกรอบทำยังไงยังไง แล้วเราทำตามเขาแบบเป๊ะ แล้วออกมารสชาติดี นั่นคือมืออาชีพครับมืออาชีพนี่เขาจะมีสูตรของเขา มีสูตรที่ทำแล้วไม่เพี้ยนพลาดน้อย เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงการที่เพาะไก่นะตอนนี้มาเข้าสู่การเพาะไก่ของเราแล้วนะครับ ครับการที่เพาะเลี้ยงไก่ ไม่ว่าจะไก่สายพันธุ์ไหน คนที่มืออาชีพนี่เขาจะเพาะออกมา ลูกไก่แข็งแรง แม่ไก่อะไรสุขภาพแข็งแรง โตมาก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรงไม่ตุยง่ายนะบางท่านก็อาจจะทำวัคซีนนะระบบโรงเรือนเขามีความรู้นะครับ มีความรู้มาตรฐานยาฆ่าเชื้อโรคอะไรนี่เขามีความรู้เป็นมาตรฐานของเขานะครับ มาตรฐานทำให้การที่เพาะเลี้ยงไก่มาไม่ตุยรอดนะรอดตุยโตมาก็ได้ขายเป็นเม็ดเงิน นั่นคือทำกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม นั่นคือมืออาชีพ มืออาชีพนี่จะมีหลายอย่าง บางคนก็เล่นเคมีนะเล่นเคมีเล่นวัคซีนเล่นอะไรนะขอให้ไก่รอดตุยก่อน เขาประสบความสำเร็จเขาถือว่าเป็นมืออาชีพเช่นกันนะครับ แล้วก็มีคนที่อนุรักษ์นะพวกสมุนไพรสมุนไพรต่างๆนะพวกว่านต่างๆนำมาเลี้ยงกับไก่ ก็เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งแล้วเขาเลี้ยงแล้วรอดตุยโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาว แข็งแรงก็ถือว่าเป็นมืออาชีพเช่นกัน หรือจะเลี้ยงไก่ทำตัวไปทดสอบ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงแบบไหน คุณรู้ลึกรู้จริง แล้วนำมาเลี้ยงไก่ แล้วนำไปทดสอบนะแรงไม่ตกกำลังดีนะอยู่ตัวยืนระยะยาวได้ ถือว่ามืออาชีพนะมืออาชีพนี่กี่ครั้งกี่ครั้งที่ไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมมืออาชีพ ไม่ว่าท่านที่รู้สูตรยาเลี้ยงเป็นสมุนไพรทำเองทำเองแบบไม่บอกใคร แล้วใช้ได้ผลมาหลายปีแล้ว หรือรับต่อรุ่นปู่ รุ่นตารุ่นปู่มาแล้วก็มาทำใช้ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม กี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม เรียกว่ามืออาชีพนะครับ บางท่านที่ไม่มีประสบการณ์ ก็ไปหาความรู้จากคนที่มืออาชีพ คนที่มืออาชีพเขาจะมาเล่าสู่กันฟังว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าไปดูคนที่ทำคอนเทนต์อย่างเดียว อันนั้นเขาทำคอนเทนต์ตลกฮาอันนั้นไม่ใช่มืออาชีพ มืออาชีพนี่เขาจะเอาความรู้ที่ประสบการณ์หลายสิบปี20 30 40 50 ปีนะครับ อย่างผมนี่เอาประสบการณ์ร่วม 40 ปี มาพูดให้ฟังแล้วทำตามก็เหมือนเดิม เรียกว่ามืออาชีพนะครับ ถ้าเราไม่รู้วิธีการเพาะเลี้ยง ไม่รู้วิธีหายาแบบไหน สมุนไพรแบบไหน เราก็ลองสเปะสปะ ค้นหาเอง มันใช้เวลานานบางทีก็ไม่ได้เลยนะครับ เราต้องเดินตามคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เป็นมืออาชีพ เราทำกับตามเขาแล้วก็จะประสบความสำเร็จตามนะครับ ครับ คราวนี้มาฟังเรื่องของผมที่เป็นมืออาชีพ ในการเพาะเลี้ยงไก่แต่เล็กจนโต แล้วไม่ตุยไม่ป่วยทำอย่างไร ที่ผมบอกนะ คือว่านป้องกันโรค ละลายน้ำ น้ำ 10 ลิตรต่อ 1 ช้อนกาแฟ ละลายให้พ่อแม่พันธุ์กินนะครับ พอพ่อแม่พันธุ์กินปุ๊บ พวกรังไข่ตัวเมียก็สะอาด ตัวผู้น้ำเชื้อแข็งแรง ภายในไม่มีเชื้อ ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีพยาธิ เวลาออกไข่ออกมา มันก็ไม่ติดเชื้อจากพ่อแม่พันธุ์สู่ลูก พอลูกเกิดมาปุ๊บ เวลาไข่ฟักตัวออกมา ลูกไก่จะแข็งแรง เปลือกไข่กระเทาะออก เราดูข้างในนะ ไม่มีสีเหลืองๆ เขียวๆ เปลือกไข่ข้างในสะอาด ถือว่าลูกไก่ตัวนี้ไม่มีเชื้อ แล้วโตมาก็จะแข็งแรงนะครับ จะไม่มาป่วย ถ้ามีเปลือกไข่ที่กระเทาะมาขาวๆ เหลืองๆ เขียวๆ อันนั้นลูกไก่มา 2 อาทิตย์ก็เริ่มป่วยกันแล้วนะครับ อันนั้นไม่ใช่มืออาชีพ มืออาชีพคือเลี้ยงไก่ตั้งแต่เพาะออกมาจากไข่ต้องแข็งแรงตั้งแต่เกิดนะ แข็งแรงแต่เกิด แล้วโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาว แข็งแรงนะกำลังดี แล้วก็สามารถเลี้ยงไก่ที่เลี้ยงทำตัวจะไปทดสอบ ให้เขากินไปเพื่อไม่ให้ไก่อมโรค บางทีไก่อมโรคเราไม่รู้นะ เราไม่รู้เลยว่าเราเลี้ยงเลี้ยงไปนี่ พอครบวันปุ๊บ ไอ้โรคเชื้อโรคนี่มันจะก่อวอร์ดมันจะสะสมทีละนิด ทีละนิด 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 ตัวเราไม่รู้หรอกไก่ก็ไม่รู้ เพราะไก่มันหากินของตามพื้นดินนะเชื้อโรคอาจจะเข้ามา แต่ถ้ากินน้ำว่านประจำมันจะขับออกทุกวันทุกวัน ถ้าเชื้อโรคในตัวไก่มันมีนิดเดียว มันไม่สามารถก่อวอร์ดที่ว่าทำให้ไก่ป่วยได้ มันทำให้ไก่แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเชื้อโรคเลย มีแต่มันไม่ก่อวอร์ด มันไม่มากพอที่จะทำลายเราได้นะครับทำให้ไก่แข็งแรง เวลาครบวันแล้ว ไก่จะไม่เพี้ยน ไก่จะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมไม่เพี้ยนนะไก่ไม่อมโรคนะครับ ครับเวลาเลี้ยงไก่ทำตัวนะเลี้ยงไก่ทำตัวไปทดสอบจากประสบการณ์มืออาชีพของผมนะฮะที่ทำฟาร์มมาหลายสิบปี แล้วก็เพาะเลี้ยงไก่หนุ่มโตมา ผมบำรุงด้วยเนี่ยที่ผมเคยผ่านคลิปที่แล้ว ผมบอกว่ามีสองสิ่ง ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับสองสิ่ง ก็น้ำว่านเสร็จแล้วก็บำรุงด้วยพลังช้างนะไก่หนุ่ม ถ้าขึ้นหนุ่มถ้าเราทำไก่ขาย เพาะเลี้ยงทำฟาร์มนะ อาทิตย์หนึ่งเม็ดหนึ่ง ไก่ประมาณสัก 6 เดือนอ่ะให้เลยอาทิตย์ละ 1 เม็ดอาทิตย์ละ 1 เม็ดอาทิตย์เดือนหนึ่งเท่ากับ4 เม็ดเองพอ 8 เดือนปุ๊บก็ครั้งละ 2 เม็ดอันนี้เข้าสู่การเลี้ยง นะครับเวลาเราส่งไก่อายุ 7 เดือน 8 เดือนให้ลูกค้า เวลาเข้าไปลองแล้วไก่มันแข็งแรงนะ เวลาบินนี่บินสุดบินไหลแข็งแรงแล้วแรงไม่รู้จะหมดไม่หอบง่าย มันทำให้เรานี่ผ่าน เส้นทางการเพาะเลี้ยงไก่ได้ แบบมืออาชีพ คำว่ามืออาชีพนี่คือทำซ้ำๆกี่ตัวกี่ตัวมันก็เหมือนเดิม เพราะว่าเราใช้แบบเดิม นะเราไม่ใช้เคมีปน นะถ้าใช้พลังช้างแล้วไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นนะครับ ใช้ได้พวกสมุนไพรพืชผักเท่านั้น นะอย่างอื่นห้ามไม่ต้องยุ่ง นะครับผมเน้น สมุนไพรสารอาหารเท่านั้น เคมีไม่เน้นนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิม สูตรสร้างตัว นะครับสูตรสร้างตัวแบบมืออาชีพถ้าท่านที่ว่าหลงทางแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะครับไม่ประสบความสำเร็จเลยในการเพาะเลี้ยงไก่โตมาก็ตุยป่วย นะแล้วพอเป็นหนุ่มก็ไม่มีแรงขาอ่อน นะครับไม่ถึงดวงดาวค่าอาหารค่าใช้จ่าย สิ้นเปลืองหมดไปเปล่าๆแต่ละวี่แต่ละวัน อันนั้นคือไม่ใช่มืออาชีพ มืออาชีพนี่ต้อง เลี้ยงไก่เพาะมาไม่ตุยไม่ป่วยถึงจะป่วยได้ก็ไม่กี่ตัว แล้วเราสามารถรักษาได้ ป่วยเล็กๆน้อยๆนี่ไม่หนักรักษาง่ายถ้าให้เขาหนักๆเป็นขั้น มากๆแล้วยาก เวลาโตมาไก่มันอมโรคนะครับมันไม่เหมาะที่เอาไปนำไปทดสอบถ้าต้องการแบบมืออาชีพนะฮะผมแนะนำ2ตัวนี้นะครับ2ตัวอย่าขาดไม่ใช่ตัวเดียวนี้ต้องมีตัวนี้ประกบ เพราะว่าเราประกบตัวนี้ทำให้เลือดลมมันดีนะเลือดลมดีแล้วเจริญอาหารระบบขับถ่ายดี นะไม่เป็นกระเพาะไม่ย่อยไม่ขี้ต๊อกลำไส้อะไรก็ดีพยาธิก็ไม่มี นะครับเพราะว่ามันระบบขับว่านมันว่านขับพยาธิ นะพยาธิจะอยู่ในตัวไก่ไม่ได้ มันจะออก พยาธิเป็นตัวสาเหตุทำให้ไก่เป็นนู่นเป็นนี่ด้วยนะครับใช้2ตัวนี้นะมืออาชีพไม่จำเป็นจะไปทดสอบแบบแพงๆแบบ ใหญ่โต นะใหญ่โตขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์หรือหน้าจอก็แล้วแต่ เอาความสำเร็จตรงว่าตัวท่านรู้เองว่าพอเลี้ยงมาแล้วนำไปทดสอบ มันไม่หอบง่ายมันบินแรง นะระยะยาวได้ยืนระยะยาวได้แค่นี้ก็ถือว่ามืออาชีพแล้วครับ2ตัวนี้นะครับผมขอฝากนะครับจากผมนะครับอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ ขอบคุณครับ